อ่า
ไปกี่เรือนจำไม่ใช่ไปกี่รอบ
อ๋อไปเรือนจำประมาณ 8เรือนจำ
อืมอืมอืม
8เรือนจำ
ใช่8 เรือนจำ
อุ้ย ต้องระดับหนึ่งเลยถ้าอย่างงี้
8 เรือนจำ ผม
ไม่มีไม่
ขอไล่เลยดีกว่า
เออ
แต่
เรือนจำ
8เรือนจำ
ครับ
ก็จะมีแกนนำมีอะไรแต่ตัวเราเองเราไม่ได้เป็นแกนนำนะแต่ก็ไปกับเพื่อนก็เฮไปกับเพื่อนเช้ามาก็
ครับ อืม
โลงของกวาดของโรงเลี้ยงหมดเอาผ้าห่มมาจุดไฟเผากันใต้ตึกอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม อยู่ไม่ได้แล้วถ้าเป็นอย่างนี้คืออยู่ไม่ได้แล้วก็เผา
อยู่ไม่ได้
ใช่
เลย
นะ
ใช่
เผาเรือนจำ
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ
วันนี้มาครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผม
สวัสดีพี่เก่งครับผมนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่แบบว่าไม่เป็นการเสียเวลาเลยนะครับ
อ่า
อ่า
พบกันอีกแล้วนะกับรายการเปิดศักราชใหม่ปี 2564 โดยให้เกียรติโดยได้
อ่า ครับผม รับเกียรติได้รับเกียรติ
คนแรกเลยเหรอ
เออ
ได้รับ
เปิดหัว
ใช่
จริง
เปิดหัวเปิดหัว
ใช่
จริง
เปิดหัว
ครับผมคน
ครับอาจารย์จริงจริง
ครับ
แรกเลยมา
โอ้โหและไม่คิด
แล้วก็ไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะ
ใช่แล้วก็ไม่คิดด้วยว่า
จะตอบรับ
จะตอบรับผมนะโอ้โหโชคดี
ใช่ครับผม อ่าครับผมนะบอกรายชื่อรายการไปเลย
มากๆพบกับรายการกาลครั้งหนึ่งนะ by โค้กซีโร่
กาละครั้งหนึ่งครับผม ครับผม
และ by พี่เก่งลายพรางนะครับ
ครับผม
ครับผม
นี่นะครับ
โอเค พี่เก่งออกมาเพิ่งออกมาจากเรือนจำ
ใช่ครับ
ก็รู้ที่รู้กันไปแล้วหลายที่
ก็ใช่ติดตามคนติดตามเยอะ
หลายช่อง ทีนี้ก็เป็นทางต่างเราแล้วนะครับที่ได้คิ
อืม ได้คิวได้คิวคิวยากนะนี่เดี๋ยวพออัดเสร็จนี่เวลาปุ๊บเดี๋ยวต้องไปธุระ
วยาก โอ้
กระชับ
ต่อ
โห
กระชับกระชับ
กระชับมาก
ปั๊บปั๊บปั๊บมาเลยเราก็คือว่าเราก็เลยต้องเปิดตัวรายการแบบนี้เลยใช
ใช่ ครับผมต้องรีบมาต้องรีบมา
อ่า
่
อ่า
ครับผม
เพื่อให้การเสียเวลาเลย
ครับ
ครับผม
นะครับนะ ผมก็
ถามพี่เก่งเลย
สอบถามพี่เก่งเลย
นะ
ว่ามาเลยครับ
นะครับนะว่า
ครับ พี่เก่งชื่อพี่เก่งลายพรางนี่มาจากไหน
ชื่อเก่งลายพรางจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ชื่อเก่งนะจริงๆแล้วผมชื่อปัญญาและชื่อเล่นชื่อยาแม่เนี่ยจะเรียกยามาตลอดเลยแต่ทีนี้พอมาได้ชื่อเก่งอ่ะตอนที่ไปทำงานอยู่ปอกุ้งเผาอุดมสุขแต่ตอนนี้ปิดไปละ
ครับ อืม ครับ
โอ
นานมากแล้วเมื่อก่
อืม
้
อนนี้เคยไปทำงานที่นั่นช่วงที่แต่งงานใหม่ๆ
ครับ
แล้วทีเนี้ยเวลาไปทำงานน่ะคือจริงๆแล้วพนักงานก็จะเข้ากันแบบว่าช่วง5-6
อืม
โมงเย็นแต่เรานี่จะไปตั้งแต่3
ครับผม
โมง4 โมงเย็นเลยไปถึงเราก็
อุ้ยไปแบบอันนี้ก่อน
อ๋อ
ไปก่อนเลยความตั้งใจแล้วก็ความ
เลย เปิดหัว
อ่า
ขยัน จนที่ร้านเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรเราเขาก็เลยตั้งชื่อให้เราว่าชื่อเก่งเพราะว่าเห็นว่าเราเป็นคนขยัน
อื ม
ตอนนั้นพี่เก่งอายุประมาณ
เป็นอะไร ตอนนั้นอายุประมาณ18
18โอ้โห
18
สู้ชีวิตนะ
18 18
18 นี่คือว่าขยัน
18 นะ ไม่แปลกใจนะทุก
18 18 19
ทำงานนะ
วันมาถึงทุกวันนี้ได้นะไม่แปลกใจถ้าอย่างนี้ขยันมาแบบนี้นะ
ใช่ไม่แปลกใจ
ทำงานสองอย่างนะตอนนั้นทำงานเป็นบาร์น้ำแล้วก็ทำงานเป็นช่างไฟด้วยควบคู่นะในร้านปอกุ้งเผา
ครับ อืม
คือก็เวลาไฟตรงไหนที่แบบว่าเสียหรือว่าไฟในห้องอะไรที่แต่ว่าเราไม่ได้เรียนช่างไฟมานะ
อืม อ่า
ก็คือว่าแบบว่าเหมือนไปทำตรงนั้นด้วยเพราะว่า
โอเค
คือบาร์ล้ามตอนหลังมาเยอะแล้วแล้วทีเนี้ยเขาก็จะให้เราไปอยู่ช่างไฟเขาก็เลยถามเราว่าเราเป็นไหมช่างไฟบอกก็เลยเป็นแต่ว่าจริงๆแล้วทำไม่เป็น
อืม อื
ไม่เป็นแต่คือว่าเอา
ม
<laughs> เออเดี๋ยว
เป็นไว้ก่อน
อ่าควบ
เอาเป็นไว้ก่อนกลัว
เอาเป็นไว้ก่อน
งั้นเดี๋ยวกระเด็น
เออกลัว
เพราะใช
เดี๋ยวกระเด็น่ใช่
กลัวจะตกงานเดี๋ยวก็เด็นออก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ก็คือว่าโอ้โห
และอีกชื่อหนึ่งที่ผมได้ยินจากไอ้พวกโซเชียลมานะ
อ่า
เก่งเจ้าน้ำตาที่เขาเรียกกันนี่คือ
เก่งเจ้าน้ำตาเนี่ยคือเมื่อก่อนเนี้ยเป็นคนที่เซนซิทีฟง่ายแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมเป็นคนที่
อืม
เป็น
เออเป็นคนที่
ผมก็ติดตามอยู่ไงเพราะเป็น
เป็นนะ
คือพูดในจุดปุ๊บเอาแล้วปิดแต่แรกยังกากอยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่า
กากแบบเนี้ยพอพูดปุ๊บ
ช็อตเฉยเลยช็อตเฉยเลย
พอเฉย
อืม
ใช่แล้วก็
คือ สุดยอด
ดูรายการอย่างเงี้ยรายการชิงช้าสวรรค์รายการอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีแบบว่ามีผลกระทบเกี่ยวจิตใจก็
อืมอืม
มีช่วงดราม่าช่วงอะไรเงี้ยที่แบบว่า
ใช่ช่วงดราม่าอะไรเงี้ยสมมุติว่าเราเชียร์อยู่ทีมเนี้ยทุ่งเสลี่ยมกับด่านขุนทดหรือว่าอะไรเอ้ยทีมนี้เราเชียร์อยู่
รันทด ครับ
แพ้
แพ้
อ๋อ
ร้องไห้
เออร้องไห้น้ำตามันก็จะไหล
อืมพาเศร้าตามเขาอีก
ใช่ ก็เมื่อก่อนจะมีสักมีหยดน้ำตาอยู่อะไรเงี้ย
อืม คืออิน
อืม
ใช่คืออิน
ที่มาของเก่งเจ้าน้ำตารู้แล้วนะคราว
ใช่ของเก่งเจ้าน้ำตาใ
อ่
นี้เออ
ช่
า
ผมก็งงว่าเอ้ยทำไมเก่งลายพรางเก่งเจ้าน้ำตามันคืออะไรเดี๋ยววันนี้มาถามกับเจ้าตัวเลย
อ้าวอย่างนี้แล้วชีวิตก่อนที่พี่เก่งลายพรางนะจะ
ครับผม
อ่า
มีถึงทุกวันนี้นะอยากถามว่าเริ่มแรกเลยเริ่มแรกในการที่รู้จักเกเรเนี่ย
อืม
เริ่มแรกที่ทำให้เก่งก้าวเข้าสู่
อ่า
อืมช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออะไรเงี้ย
ตอนนั้นช่วงอายุประมาณ 17ช่วง17แต่ก็ติดเพื่อนเป็นคนที่ติดเพื่อนมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วตั้งแต่ป .1 ป.2
ครับ อืม อืม
คือติดเพื่อนอยู่กับเพื่อนตลอดชีวิตอยู่กับเพื่อนตลอดใช่แล้วก็ไม่ได้อยู่กับครอบครัว
ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเยอะ ครับ
ครับ
ไม่ค่อยได้อยู่กับแม่เพราะแม่จะขายอาหารตามสั่งขายข้าวแกงอยู่ในกรุงเทพเราก็จะอยู่ที่สุพรรณอยู่เป็นเหมือนแบบเด็กบ้านนอกอ่ะ
อื ม ครับ อืม ครับผม
ก็จะติดเพื่อนพอติดเพื่อนแล้วก็พอโตมาเราก็ไปปล้น
อื
แต่จริงๆแล้ว
อืม
ม
ในความหมายเราคิดว่าเราไม่ได้ไปปล้นนะ
อ่า
เราคิดว่าเราไปขี่มอเตอร์ไซค์กัน
อืม
แล้วก็ไปเอา
ไปเจอ
เป็นวัยรุ่นอ่ะนะก็คือวัยรุ่นอ่ะคือแบบว่า
มอเตอร์ไซค์ใช่ไปเจอวัยรุ่นน่ะไปแข่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็
แต่ทางกฎหมาย
แต่ทางกฎหมายคือไม่รู้หรอกว่ามันคือมันการกระทำของเราคือปล้น
เออแต่ คือปล้นทรัพย์ใช่คือมันหนักขนาดนี้เออใช่มันอาจจะเป็นว่า
ยังเด็กอยู่ตอนนั้นนะยังคิดไม่ได้ขนาดนี้นะ
อ่า ใช่อาจจะเป็นเพราะความคึกคะนองด้วยก็ขี่ไปกับเพื่อนแต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้อะไรมานะไม่ได้ชิ้นส่วนไม่ได้ท่อไม่ได้ล้อไม่ได้อะไรมาแต่ว่า
ครับ อืม
ได้ความสนุก
ไปเอามัน
ไปครับได้ความสนุก
ไปกับเพื่อนไงติดเพื่อนเอามัน
ไปเอามัน ใช่ไปเอามันพอเสร็จแล้วมีวันหนึ่งวันที่ตำรวจเนี่ยมาจับเนี่ย
อืม
วันนั้นเราก็นั่งเฮ้ยคิดเฮ้ย มันร้ายแรงขนาดนี้เลยว่าอะไรเงี้ยโดนจับกันประมาณ10
อืม
กว่าคน
ครับ
อ๋อคือโดนจับแล้ว
ที่ห้องเราเลยใช่เป็นแก๊งเลยเหมือนแก๊งใช่เหมือนแก๊ง
เป็นแก๊งเขาเรียกเป็นแก๊งนะยกแก๊ง
ตอนนั้นอายุตอนนั้นก็คือจะเข้าสถานพินิจหรืออ๋อ
ก็ ประมาณ 21 แล้ว
อืมศาลผู้ใหญ่แล้ว
ช่วง
ศาลผู้ใหญ่แล้ว
หาผู้ใหญ่แล้ว
เรือนจำ
21 แล้วเรือนจำแล้วแต่ว่าเริ่มทำมาอะไรเงี้ย17
อืม
18ก็ช่วงที่แบบว่าทำงานด้วยอะไรเงี้ยก็มีขี่มอเตอร์ไซค์
ก็รอดมาตลอดก็
อืม
ใช่ใช่
คือไม่ได้โดนแบบว่าจับ
ใช่
ใช่ใช่
ได้
ใช่
ใช่
อะไรอย่างนี้คือแคล้วคลาดมาตลอด
ใช่ ใช่แคล้วคลาดมาตลอด
แต่พอโดนเสร็จโดนทีเดียวเลย10 กว่าคน
ใช่
นี่คือจุดเปลี่ยน
ก็มีสถานเด็กด้วยมีอะไรมีสถานเด็กสถานพินิจอะไร
อืม
อ๋อก็คัดแยกกันไปอายุใครไม่ถึงก็ไปศาลเด็ก
อย่างเงี้ยด้วยใช่คัดแยกกันไปใช่ คัดแยกกันไป
อันนี้ก็คือจุดเปลี่ยนของ
จุดเปลี่ยน
ใช่
ชีวิตครั้งแรกเลย
ใช่
ที่เข้าเรือนจำ
ใช่
พอเราก้าวออกมาจากเรือนจำเสร็จ
ก้าวมาจากเรือนจำเสร็จก็ยังไม่คิดนะว่าชีวิตจะแบบว่าจะมามีครบจะมามีบ้านจะมามีรถจะมามีคนให้ความสนใจจะมีคนให้การติดตาม
อืม
ว่าเราเฮ้ยเราสักเยอะเราเป็นเก่งลายพรางแล้วเราเป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้
อืม
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะย้อนกลับไปก่อนคือตอนนี้เก่งคือโดนคดีอะไรนะ
ย้อนกลับมา คดีปล้นทรัพย์
ปล้นทรัพย์ก็คือว่าที่โดนกัน10
ปล้นทรัพย์
กว่าคนใช่ไหมฮะ
ใช่
อืม
ปุ๊บก็ เข้าไปในเรือนจำก็ก้าวแรกก็คือเรือนจำที่
อ่า อ่า พิเศษกรุงเทพ
พิเศษกรุงเทพแล้ว
อ่า
ก็อยู่จนตัดสินถูกป่ะ
ใช่ตัดสินเสร็จแล้วก็มาคลอง
ตัดสิน
มาเท่าไหร่
เปรมตัดสินมาเสร็จ15 ปี
15 ปี
15 ปี
ใช่
แล้วก็ย้าย
ร่วมกันปล้นนะ
ใช่
ไปคลองเปรม
ใช่
อืม
แล้วเข้าไปเกเรไปเจอเพื่อนเจออะไรเล่าชีวิตข้างในให้ฟังหน่อย
ก็เข้าไปถามว่าเกเรไหมเราก็เกเรแต่เราไม่ได้แบบว่าส่วนมากจะไม่ค่อยแบบว่ามีปัญหากับ
อืม อืม
นักโทษด้วยกันน้อยครั้งมากมีประมาณ
ครับ
อืม
2-3 ครั้งตั้งแต่ที่อยู่มานะ
ครับผม
มีแค่2-3 ครั้งแต่ว่าที่มีปัญหาหนักๆเลยก็จะเป็นปัญหากับเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ยพอเจ้าหน้าที่ไม่
อืมข้ามโดดข้ามอีกแล้ว
ถ้าไม่เจ้าหน้าที่ไม่ให้แบบว่า ไม่ให้สิทธิพิเศษกับเราอะไรเงี้ยเราก็จะเอาละเดี๋ยวก่อจลาจลเดี๋ยวประท้วงเดี๋ยวรวมกลุ่มรวมตัว
อืม อืม อืม
อ๋อ
จะเผาเลยเออ
อันนี้หนักกว่ามีเรื่องกับนักโทษนะ
พิเศษกรุงเทพตอนนั้นที่พี่เก่งเข้าไปก็คือหน้าตาก็ยังไม่ได้สักใช่ไหมฮะใช่ไหม
อ่า อ่าใช่
ครั้งแรกก็คือยัง
ฮะก็คือว่ามี
ใช่
ไม่สัก
ตรงเนื้อตัว
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อก็คือว่า
อืมแสดงว่าเข้าไม่ใช่ครั้งเดียวนะจำ
15 ปีนี่คือไปกี่รอบฮะ
อ่า
ไปกี่เรือนจำไม่ใช่
อ๋อ
อืม
ไปกี่รอบ
ไปเรือนจำประมาณ 8เรือนจำ
อืมอืม
8เรือนจำ
ใช่8 เรือนจำ
อุ้ย ต้องระดับหนึ่งเลยถ้าอย่างงี้
8 เรือนจำ ผม
ไม่ดีไม่
ขอไล่เลยดีกว่า
เออเออ
แต่
เรือนจำ
8เรือนจำเดี๋ยวผมขอไล่เลยหนึ่งอ่ะพิเศษกรุงเทพแล้วที่เรารู้ตอนแรก
หนึ่งพิเศษกรุงเทพ สองอ่า
เรือนจำคลองเปรม
คลองเปรมใช่
ของเปรมลาดยาว
2
สามไปพิเศษธนแต่พิเศษธนเนี่ยไม่ได้ไม่
พิเศษทนด้วยเหรอ
ใช่ไม่ได้ย้ายไปย้ายพฤติการไม่ได้ย้ายพฤติการนะย้ายไปแข่งกีฬา
อ๋อย้ายไปแข่ง
อื
ไปแข่งกีฬา
กีฬาไปก็คือว่าไปเก็บตัว
ม
ใช่ใช่แล้วก็
แข่งกีฬาไปในนามของเรือนจำ
นักกีฬา
นักกีฬาของเรือนจำอะไรฮะ
ใช่แล้วก็ไปที่ระยอง
คลองเปรมเหรอเรือนจำคลองเปรม
คลองเปรมแล้วก็ไประยอง
อืม
แล้วก็ไประยอง
แล้วก็ไประยอง
แล้วเป็นแล้วก็เป็นนักกีฬาเหมือนกันสองที่
ครับ
อืม
ใช่หลังจากกลับมาจากที่พิเศษธนแล้วก็ระยองแล้วกลับมาอยู่ที่คลองเปรมแล้วก็ออกจากคลองเปรมไปเขาพริก
เขาพริก
เขาพริกเนี่ยอยู่ได้ประมาณ2
เอาพริก
วัน
อืม
ก่อจลาจลเผาเรือนจำ
เขาไม่ให้อยู่
ตอนปีเผา
เผาเรือนจำ
เอาเรือนจำ
เรือนจำเผาตอนปี
ใครไม่ให้อยู่อะเผาเรือนจำ
ครับ ตอนปี50 ก็จะปี
ครับ
อ๋อ
50แล้วก็ ออกจากเขาพริกมาเรือนจำกลางนครราชสีมา
อืมไปใต้เลยเหรอ
ไปโคราชไปโคราชดิ
โคราชโคราช
อ๋อโคราช
โคราช
โคราช
อ๋อโคราช
โคราชสีมา
นครราชสีมา
งงเลยโคราช
ไม่ใช่นครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชโทษทีโทษที
นครราชสีมา
อ๋อรู้เรื่อง
ไม่ได้นครศรีธรรมราช
เออ
อ้าว
เสร็จแล้วไปนครราชสีมาเสร็จแล้วเรือนจำกลางอยู่ที่นั่นได้ปีหนึ่ง
ครับ ครับ
ปีหนึ่งก็ใส่ตัวประมาณ6 เดือนไปแล้ว ไม่ได้ถอดตัวเลยแล้วก็มาเรือนจำอำเภอบัวใหญ่
บัวใหญ่
ก็คือก็โคราช
ใช่มาบัวใหญ่
เรียนโคราช
ก็ไปโคราช
ใช่ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่ง อยู่ที่บัวใหญ่ปีหนึ่งแล้วก็มาย้ายอีก
คืออันนี้เอาเราไล่นะเรือนจำนะ
อ่า
อืม
ว่าไปกี่เรือนจำแล้ว
ใช่
อ่า
เดี๋ยวผมค่อยย้อนกลับมาถามว่าเพราะอะไร
อ่า
ใช่
ทำไมอยู่ดีเดี๋ยวย้ายเดี๋ยวย้าย
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวย้ายถูกป่ะ
อ่า
มันต้องมีเหตุ
แล้วก็
ต้องมีเหตุแล้วเท่าไหร่แล้วเนี่ยผมลืมเลยเนี่ยกี่เรือนจำ
จากบัวใหญ่เสร็จ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดแล้วเจ็ด
แล้วเนี่ย
เจ็ด
แล้วเจ็ดแล้ว
จากบัวใหญ่ก็มาที่ปิดที่สีคิ้ว
บัวใหญ่ ปิดที่สี่คิ้ว
ก็ วนอยู่โคราช
ใช่ วนอยู่โคราช
วนอยู่แถวโคราชหลาย
โอ้
ใช่
เรือนจำนะ
นะ
ใช่
เออ
แปลกไง
อ้าวไหนลองย้อนกลับมาดิ
เป๊ะ ลองย้อนกลับมา
ย้อนกลับมาดิอยากจะสงสัยแล้ว
พิเศษกรุงเทพคลองเปรมพิเศษธนระยองเรือนจำทัณฑสถานเขาพริกเรือนจำกลางนครราชสีมาเรือนจำอำเภอบัวใหญ่เรือนจำอำเภอสีคิ้ว
อืม จำแม่นมากนะ
8เรือนจำนี่ทั้งหมดใช้ชีวิต ไปกี่ปีครับ
8 ปี 9ครับ
8 ปี 9เลยนะจากตัดสิน
ใช่
อืมเยอะนะ
มา 15 ปีแล้ว8 ปี
ใช่ ใช่
9เยอะพี่
ถือว่าเยอะนะ8 ปี
เยอะนะเยอะเยอะ
9 ต่ำกว่า 15
อ่า
ไอ้8เรือนจำเนี่ยสถานการณ์เรือนจำไหนที่ทำให้พี่เก่งแบบมองเฮ้ยแม่งแบบที่เราเหมือนจะจดจำที่เราอยากจะ
เราต้องเกเรแล้วเราชีวิต
ที่เราอยากจะแบบว่าอยากจะถ่ายทอดให้พวกน้องๆฟัง
คือเกเรไม่ เราไม่ได้เกเรกับ เหมือนอย่างที่บอกเราไม่ได้เกเรกับนักโทษนะคือ
อืมใช่ใช่
ก็เนี่ยครับผม
นักโทษไปที่ไหนก็รักเราหมดแต่ว่า
ใช่ คนรักเยอะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็เหมือนกับการใช้ชีวิตข้างนอก
ครับ
คือเราจะตามเพื่อนเฮ้ยเพื่อนบ้างเฮ้ยเพื่อนบอกว่าเฮ้ยอันนี้ไม่ดีนะเฮ้ยแกงที่นี่แม่งไม่เฟี้ยวเลยเฮ้ย
อืม อืมก็
กับข้าวที่นี่ไม่เฟี้ยวเฮ้ยน้ำที่นี่ไม่ดีเลยเอ้ยการมาอยู่ที่นี่ไม่ดีเอาละ
อืม
อ๋
รวมตัวแล้วเอา
คือผลประโยชน์ขอ
อ
ไปใช่ใช่คือผลประโยชน์
งนักโทษนะอย่างเงี้ย อันนี้เรียกผล
เออใช่
ใช่ใช่ใช่
ประโยชน์ของนักโทษ
ใช่ใช่
ใช่คือไม่ได้เราเกเรบอกว่าเอ้ย
งั้นก็ถามเลย
จะมีเรื่องมีอะไรกับเพื่อนอะไรเงี้ยไม่มี
ใช่ใช่
แล้วเรือนจำไหนที่คิดว่าแบบการบริโภคการกินการอยู่ที่แบบว่าที่มีเหตุการณ์ที่ทำให้เก่งแบบต้องลุกขึ้นมาพูดหน่อย
คิดว่าที่ แบบเหมือนกันดารเหมือนกันดารมากที่สุดอะตอนนั้นถ้าอยู่ก็น่าจะเป็นบัวใหญ่เพราะตอนที่อยู่บัวใหญ่นี่กินคางคกกันเลยนะ
อ่า อื มแรง
กินคางคก
โอ้ย
ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงนะคนที่อยู่บัวใหญ่ด้วยกันมาจะรู้ว่าเฮ้ยเคยทำคางคกเคยเอาคางคกมาทำกับข้าวกินด้วย
อืม
คางคกเนี่ยนะถ้ารู้
ใช่คางคกที่เป็นตุ่ม
เนี่ยน้องๆคือคางคกเนี่ยนะ
อืม ไม่ใช่สบายนะ
ใช่
อืมเอาอีกแล้ว
นะผมว่าผมเคยฟังแต่กินจิ้งจกพี่กินคางคกนะ
ใช่ใช่
ๆใช่จิ้งจกนี่เคยกินจิ้งจกนี่เอามาย่างใช่ใช่
นะ จิ้งจกก็เคยกินนะ
อืม
ใช่เอามาย่าง
ครับแต่นี่กินคางคกแล้วนี่นะ
แล้วเขาบอกว่าเป็นข้าวเหนียวจริงไหมอาจารย์
อ่าไม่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 
ไม่
เรือนจำทางอีสาน
ข้าวสวยใช่
ข้าวสวย
ส่วนมากถ้าเลยโคราชไปจะเป็นข้าวเหนียวเป็นศรีสะเกษเป็นอะไรอย่าง
อ๋อ
อืม
เงี้ยศรีสะเกษเป็นยโสธร
อืมภาค
อันนี้
อะไรเงี้
นะ
ข้าวเหนียวแล้ว
ยใช่ใช่
ใช่
อันนั้นข้าวเหนียว
อาหารพื้นบ้านเขา
ใช่
ใช่
อืม
แล้วเหตุการณ์อย่างที่บอกว่ามีอะไรนะเผาเรือนจำ
อืม
อ่า
ที่เรือนจำ
อ่าเขาพริกครับ
เขาพริก
เนี่ยนะผมคือผมก็ที่เราถ่ายมาก็มีพวกตีกัน
ตีนักโทษกับนักโทษแทงกัน
นักโทษอะไรอย่างเงี้
อ่า
ไล่แทงกันไล่ตีกัน
ยนึกออกปะ แต่เหตุการณ์แบบนี้ผมอยากให้อาจารย์เก่งถ่ายทอดให้ผมเนี่ยผมกับพวกน้องๆฟังหน่อยนะว่า
อืม
ก็จริงๆแล้วบางทีบางครั้งบางครั้ง
มันเป็นเหตุการณ์วันนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
อืม
ผมจะบอกว่าบางครั้งเนี่ยบางอารมณ์ของเราเนี่ยบางทีสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปแล้วเนี่ย เราก็จะมานั่งคิดทบทวนในตอนที่เราอายุเยอะแล้วตอนที่เรา
อืม
จริง
โตแล้วว่า
ครับ
ในวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมุติว่าเรากลับไปได้หรือว่าเราย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเราจะต้องกลับไปแก้ไขในจุดที่มันบกพร่องของเราแน่นอน
นั่นคือเหตุผลที่ผมเปลี่ยนชื่อรายการเป็น
ใช่ครับ
ใช่การละครั้งหนึ่ง
กาลครั้งหนึ่ง แล้วฟังนะผมบอกให้เลยว่ากาลครั้งหนึ่งนั่นคือนานมาแล้วจำ
<laughs> ครับ
ใช่มันคือ
ไว้นะ
อ่า
อดีต
อย่า
อืม
ถ้าพี่เอกถ่ายถ้าพี่เก่งถ่ายทอดมานะครับแล้วคิดว่าเป็นสมัยนี้คิดผิดนะครับ
อืมไม่ใช่แล้ว
นั่นคือกาลครั้งหนึ่งถูกไหมพี่เก่ง
ใช่
ใช่
นาน
ใช่ครับ
ตามชื่อรายการ
มาแล้ว
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
เลย แล้วก็เหตุการณ์ที่ทำให้เผาเรือนจำนี่เกิดจากอะไร
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นก็คือแบบว่าคือเรายังงงกันอยู่ว่าที่ย้ายไปเขาพริกตอนนั้นนะทำไมแต่ละคนบางทีโทษสูง
อืม
แล้วก็ มีคนเกเรไปเยอะเหมือนกับว่าไม่ได้ย้ายไปเพื่อที่ว่าจะให้เราไปเหมือนแบบออกกองนอกเพราะว่าเรือนจำเขาพริกเนี่ยตอนนั้นนะเขาจะมี
ครับ อ่าใช่ ใช่ส่วนมาก
เหมือนแบบว่าเป็นอะไรอ่ะเป็น
เป็นเหมือนทำปลูกผัก
กิจกรรมปลูกผักปลูก
ใช่ไหมสวน
อ่าสวน
อะไรทีเนี้ย
ครัวผม
ซีดี
ใช่
ได้ข่าวมานะ
ผมปอกอยู่บนเขา
แล้วก็โทษน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนที่ย้ายไปตอนนั้นมีชุดที่เกเรด้วยมีชุดที่เป็นเหมือนโรคจิตด้วย
ครับ
เออมันไม่ใช่อย่างที่บอกมันไม่ใช่
เป็นอะไรอย่างงี้ด้วย
อืม
ใช่
อย่างที่คิดไว้นี่หว่ามันมีมาหมดเลยทีนี้ตอนหลัง
แล้วทีนี้ก็เลยใช่ทีนี้ก็เลยมาคุยกันเสร็จแล้วเฮ้ยเราอยู่กันไม่ได้นะถ้าเป็นอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
ก็จะมีแกนนำมีอะไรแต่ตัวเราเองเราไม่ได้เป็นแกนนำนะแต่ก็ไปกับเพื่อนก็เฮไปกับเพื่อนเช้ามาก็
ครับ อืม
โลงของกวาดของโรงเลี้ยงหมดเอาผ้าห่มมาจุดไฟเผากันใต้ตึกอยู่ไม่
อืม อยู่ไม่ได้แล้วถ้าเป็น
เออ
ได้แล้ว
อย่างนี้คืออยู่ไม่ได้แล้วก็เผา
อยู่ไม่ได้แล้ว
ใช่ใช่
เลยเผาเรือนจำ
และทีเนี้ยตอนนั้นท่านผบเรือนจำเขาเข้ามาคุยนะเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยลูกๆอยากจะได้สิทธิอะไรจากตรงนี้บอกให้ใจเย็นๆอย่าทำแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ ครับ
เสร็จแล้วเขาก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวพ่อจะให้กลับคลองเปรมนะ
อืม
ทีนี้พอวันที่รถมารับเนี่ย ตวนก็ใส่ตวนคนละ4-5คนทีละ 4-5 คนออกไปเราก็ไปประมาณ5คนมั้งตอนนั้นถ้าจำไม่ผิด5คนแต่ว่าเราก็มองดูข้างนอกเฮ้ย
ครับ ครับ ครับ
รถมันไม่ได้เขียนข้างรถว่าเรือนจำคลองเปรม
อืมใช่ใช่
เอ
มัน
ใช่
อ
มีเรือนจำรัตนบุรีมีเรือนจำบุรีรัมย์มี
อ๋อมีมาหลาย
เรือนจำ
กระจาย
คันมีมาหลายคันเลย
ศรีสะเกษยโสธรใช่มีมาจอด
ใช่เขา
มี
เยอะมาก
ระเบิดเลย
แต่
เขาระเบิดทั้งหมด 71คน
อืม
ในกลุ่มนั้นไม่มีเรือนจำของเปรม
ใช่
ครับคือหลอกหลอกหลอก
อาจารย์เก่งเอะใจแล้วเอะใจแล้ว
ใช่ 71คน
อืม
ชุดนั้นที่ก่อจลาจล 71 คนก็เลยกระจายลงภาคอีสานกันไปหมดเลย
อืม ก็คือกระจายกันไปหมดเลย
โอ้โห
อืมเนี่ยถึงวนอยู่อีสานอยู่วนอยู่
ใช่ครับ
อืม
โคราช
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนั้นอาจารย์ก็ส่งไปที่
อืมเหตุผล
เรือนจำกลาง
สี่ เรือนจำกลาง
นครราชสีมาก็คือเรือนจำ
นครราชสีมา
เรือนจำใหญ่เลย
โคราช เรือนจำใหญ่ใช่อยู่ในเมืองเลย
อืมเรือนจำของเขาเลยครับผม
อยู่ในเมือง
ครับส่งเข้าเมือง
นะฮะ
<laughs> เข้าเมืองแล้วก็ออกชนบท
เข้าเมืองออกอยู่
ตีออกตีออกอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ตีออก ชนบท
เขาไม่เอาไว้หรอก
ใช่
อืมแล้ว
นะ แล้วที่ผมสงสัยก็น้องๆอาจจะสงสัยแหละบางคนน่ะว่า
อ่า อ่า
เก่งแล้วก็มีลายพราง
อ่า
ครับ
ทีเนี้ยคือลายพราง
มาจากไหน
มาจากไหนถูกไหมถูกไหมพี่
อ่า
อ๋อ
เจนคิดไหม
ใช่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 
ตอนแรกเป็นเก่งเจ้าน้ำตาใช่ไหม
ใช่
เก่งเจ้าน้ำตานี่มาจาก
จากเก่งเจ้าน้ำตาแล้วมาลายพราง
อ่า
ถูก
ครับผม
จากเก่งลายพรางเนี่ยตอนนั้นปล่อยมาตอนปี54 16มกราคม54ตอนนั้นออกมาเนี่ยช่วงแรกก็อยู่กับพ่ออยู่กับแม่
ครับ
ที่ขายข้าวแกงอยู่อุดมสุขอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยช่วงหลังเนี่ยเราก็ช่วยพ่อแม่ขายอาหารตามสั่งขายอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เสร็จแล้วมีเพื่อนเพื่อนที่เคยอยู่คลองเปรมด้วยกันเนี่ยแหละ
อืม
อืม
อยู่กลุ่มก็คือกลุ่มแก๊งชื่อแก๊งลายพราง
อืม
เป็นต้นลายพรางเป็นเต้ลายพรางอะไรอย่างเงี้ยต้น
อ่าอ่า
อ่า
เต้ย
ครับ
อืม
ใครก็รู้จักกันดี
อ่าใช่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 
อ๋อ
ในแก๊งลายพราง
คือเป็นแก๊งลาย
ครับครับ
ใช่
พราง
แก๊งลายพราง
แก๊งลายพราง ทีนี้พอเสร็จแล้วก็เลยโทรมาหาผมเสร็จแล้วก็บอกเอ้ยเก่งมึงออกมาทำอะไรวะบอกไม่ได้ทำอะไรก็ตอนเนี้ยไม่มีงานทำหรอกสักเยอะอย่างเงี้ยมึงจะให้กูไปทำอะไรอะไร
อืม
เออใช่ใช่
เงี้ย บอกเออมันก็เลยบอกว่าเออ
ก็พูดกำกับกันไปนะ
งั้นเอองั้นเลยบอกว่าเออมึงมาอยู่กับกูเลย บอกมาอยู่กูเลยอ้าวแล้วอยู่กับมึงทำอะไรทำงานอะไร
อ่าอ่า
เออ
บอกไม่ต้องทำอะไรอยู่บ้านเฉยๆนี่แหละก็ไม่อยู่กูนี่แหละไม่ต้องทำงานอะไรเราก็มาเลยนะ
อืม
อ่า
ทั้งที่เราก็คิดว่าเอ้ยไอ้เหี้ยแล้วมาแล้ว
งานสบายขนาดนี้นะ
มาอยู่เฉ
เราคือ
<laughs>
ย
เราไม่เคย
ใช่ใช่
คิดถึงอนาคตว่าเอ้ยกูไปกูจะต้องไปทำงานนะกูจะต้องไปทำอนุกูจะต้องทำนี้
ใช่ อ่า ใช่ใช่
อ่า
กูจะต้องมีเงินกูต้องอะไร
ใช่
ก็มาอยู่กับเพื่อน
อืม
คนนี้ทีนี้เวลาไปเที่ยวเพื่อนคนนี้ก็ใช้ชีวิตเหมือนไปเที่ยวไปอะไรเงี้ยแต่ตัวเขาเองก็ทำงานพ่อเป็นราชการรับราชการ
อืม
อ๋
ทหารเป็นผู้พัน
ครับ ครับครับ
อ
เสร็จแล้วก็มาอยู่บ้านเฉยๆไม่ได้ทำอะไรแต่ที่บ้านเลี้ยงหมาเยอะก็คอยเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวช่วยเพื่อนทำกับข้าวทำ
อืม
เออ
อะไรตื่นมากินเย็นมาก็เที่ยวเช้ามาก็กินข้าวต้มกินโจ๊กเข้าบ้านนอน
อืมเที่ยว อืม อืมทำ
อืม
ชีวิตมีอยู่แค่นี้
แค่นี้
เออเออมาอยู่เฉยจริง
ใช่ แต่พอมาวันหนึ่งใช่อยู่
อ่าใช่
เออ
เฉยๆจริง
เออจริง
เรื่องจริง
มาวันหนึ่งปุ๊บตอนนั้น Facebook นี่ดัง
อืมเอาละเอาละเออ
ดังจากใครรู้ไหม Facebook ดังจาก LO รถดังจากเนวัด
อืม
อ่
ดาวดังจาก
ใช่ใช่ใช่
า
แก๊งฝั่งธนที่ก็มีไอ้รถถังฝั่ง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ธนนะกูยัง ก็คือว่าพอมีเรื่องกันตรงนี้อะไรเงี้ย
อ่าใช่
เราก็ไปดูเฮ้ยเว้ยเขาช่องทางที่เราจะไปได้ที่เราจะทำให้ตัวเรามีงานมีการอย่างเงี้ยได้ก็คือไปได้
จะทำให้มัน อืม ครับ
จนมาวันหนึ่งน้อง ให้สมัคร Facebook
ครับ
บอกพี่พี่ต้องสมัคร Facebook นะแล้วพี่เป็นคนตลก
อ๋อก็คือว่าตั้งแต่พี่เก่งออกมาคือว่ายังไม่ได้เล่น Facebook เลย
ใช่
ยังไม่
ยังไม่
ไม่
รู้จักคำว่า
เลย
รู้จัก
Facebook
ไม่รู้จัก
โซเชียล
ใช่ไม่รู้จัก
เออ
เดี๋ยวต้องกลับไปขอบคุณน้องคนนั้นนะ
ไม่รู้จัก Facebook
อ๋อ
นะ
นั่ง
จริง
สมัครเฟซบุ๊กให้
รถวันนั้นจำได้เลยนั่งรถกลับมาจากเขาใหญ่ไปเที่ยวเขาใหญ่กันแล้วน้องบอกพี่สมัคร Facebook นะเราก็บอกงั้นมึงอยากให้กูเล่นก็สมัครให้กูเลยอะไรอีเมลกูก็ไม่รู้
เอา
อ๋อเพราะตอนนั้น Facebook มันมา
หรอกเป็นอะไรอะไร
จุดเริ่มต้น
มากมามาก
จุดเริ่มต้น
อีเมลอะไรกูไม่รู้จักเลยอะไรเงี้ยเอาก็สมัครก็เลยมันก็สมัครมาให้เป็นชื่อเราเป็นอะไรทีนี้บอกพี่ก็ต้องทำยังไงก็ได้ให้คนติดตามเยอะๆนะพี่ก็ทำ
ตอนนั้น อืม
อืม
บ้าๆบอๆทำไปเถอะ
อ่า
เออ
บอกไม่ต้อง
เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวผมเปิดอีกเฟซหนึ่งแล้วแก้ผ้าเต้น ผมจะ
แล้วก็ไม่ต้อง
มันอยู่ที่บุญแล้ววาสนา
เออว่าคนเขามาทางนี้โดยตรง
แล้วก็เลยบอกว่าไม่ต้องไปอายใครพี่ก็ทำอย่างที่พี่ทำพี่อยู่กับพวกน้องๆพี่ก็
ใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
สร้างสีสันสร้างรอยยิ้มอะไรเงี้ยทำเหมือนที่พี่เป็นน่ะ
อืม
อ่าฮะ
อืม
เราก็เลยทำไปพอทำแล้วเสร็จคนติดตามเยอะแล้วจังหวะว่าบวกกับว่าช่วงนั้นมีการชุมนุมมีการ ประท้วงราชประสงค์แล้วก็มี
อืมอืมใช่
อ่า
คลิปที่แบบว่าหมิ่นสถาบันมีโรสออกมาไง
ใช่ใช่ ครับ
อ๋อ
ตอนนั้น
ครับครับครับ
แล้วก็มาด่าโรสแล้วตั้งนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เราเป็นเก่งลายพรางคือเรา
จำได้จำได้รถรถ
อืม
อยู่กับพวกต้นด้วยก็เลยไปไหนก็มีไอ้เก่งลายพรางไอ้เก่งลายพรางเพราะเราไปอยู่ในกลุ่มแก๊งลายพราง
อ่า อ๋อ อยู่อ๋อน่าโอ้โ
แก๊กแล้วไปอยู่ในบ้าน
ใช่
ห
เลยไม่ใช่แก๊ก
ก็คือว่าที่พี่เก่งเขาอธิบายมาคือผมลืมไปแล้วนะว่าผมเป็นคำถามที่ผมถามว่าแก๊งลายพรางคือลาย
ใช่
อ่าคืออะไร
พรางมาไง
ใช่นี่แหละ
สุดท้ายนี่ไง
อ่า
สุดท้ายเนี่ยใช่มาจบที่ลาย
นี่สุดท้ายคือจบมันที่ว่า
อ่า
พราง
ก็คือว่า
เด็กๆให้ได้รู้
อ่า
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆรู้
ใช่ แต่จริงๆเลยนะตัวผมเองผมอยู่แก๊งซามูไร
ถูก
ซามูไร
อืมซามูไร
ใช่ซามูไรจะมีสักอยู่เห็นไหมมีสักอยู่ตรงนี้ไหม
อ่าใช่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 เนี่ยฮะถ้าได้มาใกล้ๆ
เป็นมีดดาบขาดอยู่ฝั่งธนก็
อืม
อืม
มีอยู่เยอะนะ
มี
อืม
ฝั่งซามูไรเคยเห็นใช่ไหมจะเป็นตัวหนังสือแล้วก็เป็นมีดดาบขาดอยู่
จะใช่เคยเห็น ใช่พี่วัยหนุ่มก็เคยเห็นเนี่ย
อืม
ใช่อันนี้คือแก๊งผม
แก๊งนี้มายังไงจากข้างใน
มาจากข้างในผมเป็นคนเริ่มต้นเป็นคนคิดค้นแก๊งนี้ขึ้นมาเป็นคนเหมือนเป็นคนตั้งอ่ะเพราะว่าตอนที่สัก
ใช่ไหม
เป็นคนก่อตั้ง
ตอนแรกเนี่ยใช่เป็นคนก่อตั้งเหมือนคนที่สักตอนแรกๆอ่ะมีอยู่ไม่ถึง10คน
อืม
ที่อยู่ก็มีพวกมือฝั่งธนไม่รู้ว่ารู้จัก
อืมอืม
อ่าอาจารย์มืออาจารย์มือ
เปล่าที่อาจารย์มือนั่นแหละอยู่ด้วยกันมือฝั่งธนแล้วก็
ครับผม ครับอาจารย์มือ
นั่นแหละก็จะมีสักให้ผมเป็นคนสักทั้งนั้น
ครับ
แล้วก็สักกันอยู่บนซอยอ่านหนังสือการ์ตูนจีนไงเมื่อก่อนเวลาขึ้นซอยแล้วก็ชอบดูหนังสือ
ครับ
นี่นี่
การ์ตูนจีน
อืม
นี่นี่พูดถึง
แล้วก็มีตัวหนังสือตัวนี้แหละ
สัก เขาสักเป็นเขาสักสวยด้วย
นี่อาจารย์สัก
Top 10 Top 10
อาจารย์สักเลยเหร อ่ะ
Top 10 ของเปรม
ครับผม เนี่ย
อืม
ผมบอกให้ว่าตอนนี้ไม่รู้
เพิ่งรู้นะเนี่ย
คือถ้าผมเป็นตัวอาจารย์เก่งผมก็ไม่รู้กูจะทำอะไรดี
เยอะเกินเยอะ
นึกออกว่าสั กก็งานเขาออกมา
อืม
นึกออกว่าผมใครติดตามอาจจะรู้
ดนตรีร้องเพลง
ได้
ทุก
ย้อนกลับไปนิดหนึ่งไอตอนที่ออกมาตอนปี54ก่อนที่เพื่อนจะทักไปจะชวนมาอยู่ด้วยเนี่ย
ครับ
เราคิดแล้วนะว่าตัวเราเนี่ยสักเยอะสักหน้าสักตาขนาดนี้กูจะออกไปข้างนอกกูจะไปทำอะไร
อ่า
อืม
เรามีฝีมืออยู่คือเราจะสัก
ใช่ ใช่อ๋อ
พอออกมาข้างนอกจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มารับสักแต่สักตอนนั้นเราก็ไม่มีรถไม่มีลา
อืม
มีกระเช้าอยู่อันหนึ่งแล้วก็มีอุปกรณ์ใส่ไว้ในกระเช้าแล้วก็ไปสักให้เขาหมึกลอตติ้งสีปิกมาอะไรเงี้ยก็ไป
อืม อ่าก็อุปกรณ์สัก อืมคือข้างในเลย
อ๋อ
รับจาก
เอา
ข้างในเลย
ก็คือว่า
อืม
ชั่วโมงละ500
อืม
แต่สักตอนแรกๆโอเคอยู่ได้แต่พอรายได้มันไม่ค่อยดี
อืมชั่วโมงละ500นั่งหลังแข็งเลย
ใช่ และตอนหลังเนี่ยนะตอนหลังเนี่ยเราก็แบบท้อด้วยมันปวดหลังด้วยแล้วเงินก็ได้น้อยแล้วงานก็ไม่ค่อยมี
อืม
ปวดหลังนะ
อืมอ่ะโอ้ชั่วโมงละ
และที่สำคัญ
โอ้โห
500นะ
ใช่และที่
จะได้ตังค์
แล้วแทงมือ
อ๋อ
ใช่และแทงมือและที่สำคัญพอมาตอนหลังเหมือนกับว่าเราสักไปเนี่ยฝีมือเราไม่พัฒนา
อืม
ไม่พัฒนาหมายความว่าเราก็ยังอยู่กับงานเดิมๆหมายความว่าเราเคยสักเคยชินมาเ
อืม มันอยู่ในหัว
คืองาน
ป็นไม้เลื้อย
หมดแล้ว
ข้างในคุกอะเอาพูดตรงงานใน
เป็นไม้เลื้อยเป็นมังกร
ครับ
ข้างในคุกอะก็คือว่า
เป็นอะไร
พวกนี้เขาจะ
ใช่
เงาเดิมๆ
งานเขาจะอยู่ในหัวหมดแล้ว
ใช่งานเดิม
เงาเดิมๆ
ไม่ต้องมา
ใช่
อะไรเส้นเดิมๆไม่มีแบบ
ใช่
อืม
แต่
พอออกมาข้างนอกพอเราต้องการเราถามคนที่อยากได้
งานข้างนอกมัน
ครับ
เฮ้ยพี่งานทับเบิลคืองานแบบไหนเฮ้ยพี่งานโอสคูลเฮ้ยพี่งานนิวสคูล
อืม เฮ้ย อืม
อืม
เราไม่รู้จักเลย
ก็ไม่ขาดก็มั่วให้เขาไปเลยเออ
อย่าว่าอาจารย์ผมก็ไม่รู้จัก
ก็แทงมั่วไปเลย
แล้วที่ผมมีรอยสักคุณจะมาบอกว่าโฮสคูเหรอพี่เอาอะไรพี่
เออ เออ
เออ
อะไรโฮสคูฮอปพ่อไม่รู้เอา
เออ เอาแบบง่าย
แบบให้ดู
เออใช่ใช่ใช่ไหม
ๆเออ แบบ
ใช่
เออก็เลยแบบว่า
ถ้าเขาเก่งทุกอย่าง
แล้วก็เลยทำให้อาจารย์เปลี่ยนความคิดถูกปะ
อืม
เปลี่ยนความคิดใช่
ว่าเฮ้ยแม่ง
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
มันละเอียดอ่อนเว้ย
ไม่ได้แล้วชั่วโมง 500
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เนาะ
อยู่ไม่ได้แล้ว
อยู่ไม่ได้
เพราะอะไรถ้าอย่างงี้มันก็ได้อย่างเงี้ยกูปวดหลังอย่างเงี้ยนะคนอื่นเขาไปมันคือมันโตช้ามันโต
อืม ใช่ใช่
ใช่ใช่ตัวยาก
ยากถ้าเราจะอยู่แค่ตรงเนี้ยอย่าง
ใช่
อ่า
น้อยก็ต้องไปเรียน
อ่า
ใช่
แล้วก็อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนความคิดเลยไปเป็น
ใช่ ก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้ทำอะไรก็พอเพื่อนจังหวะเพื่อนก็โทรมาพอดีต้นโทรมาก็เลยมาอยู่
เราไปอยู่
อ๋
สบาย
เฉยๆ
มาอยู่สบาย
อ ย้อนมาแล้ว
ไป
มา
โอ้โห
ทำงานอยู่เฉย
กินอยู่สบาย
ก็กินอยู่จริงๆนะ
<laughs>
ๆงานดี
กินนอนจริงๆ
กินนอนจริง
เหมือนโรงเรียนกินนอนจริง
จริงอ่ะหมาแมวก็เหมือนหมาเราใช่ป่ะเลี้ย
ๆเลย ใช่
ๆ <laughs> ใช่
งเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวไม่ได้อะไรอยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ใช่
ของเพื่อนแล้วก็จับพลัดจับผลูก็คือจากสักช่างสักอยู่ไม่ได้แล้วก็คือมาทำ
มาเป็นเน็ตไอดอลเลย
อื
คนตั้งให้เป็นเน็ตไอดอลเลยตอนนั้น
ม อืมเขาตั้งนะไม่ได้ตั้งไม่ได้
คลิปแรกที่ด่า รถ
นี่
ใช่
ก็คือว่า
คนติดตามขึ้นมาเลย
โอ้โหกระจัดกระจายเลย
อืมใช่
ใช่คนติดตามขึ้นมาเป็นแสนคนเลย
Bye bye.
อีดูมันพูดดี ฟังแล้วแม่งขึ้นนี่อยากจะด่าแม่งแบบว่าคิดดูว่าคนไทยกว่าแบบว่าครึ่งประเทศแหละหรือว่าทั้งประเทศเนี่ยเขาก็รักรักรักท่านแล้วมึงเป็นอะไรแม่งออกมาพูดแบบนี้กูถามมึงหน่อยว่า มึงมีจิตใจเนี่ยมึงพูดภาษาไทยมาได้ไงวะ ฮะ
น้องๆเลยไปด่าไปอัดคลิปด่าเขาไปมาทำเลียนแบบไม่ได้นะ
อย่า ห้ามเลียนแบบนะตอนนี้นะตอนนี้พรบคอมนะเอ้ยแต่ให้
โดนนะผมบอกให้ สมัยนั้น
โรถเขาหายไปแล้วนะ
ใช่ไหม
หายไปเลยหายไปเลยใช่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 
น่าจะตาย
ไม่อยู่แล้วครับผมก็มาเป็นเน็ตไอดอล
อืม ครับ
แล้วได้ข่าวนะที่ดูติดตามอยู่ก็คือเก่งหมดเลยนะทั้งดนตรีร้องเพลงอย่างเพราะเลย
อ่า
นี่ผมย้อนถามก่อน
อ่า
ที่บอกว่าย้ายไปเล่นกีฬาย้ายไปเล่นกีฬาอะไรครับอาจารย์ไง
ปิงปอง
ปิงปอง
เป็นนักกีฬาปิงปอง
ไม่มีโต๊ะนะผมอยากนะ
เนี่ย
<laughs>
อยากลองดู
อยากลองดูใช่ไหม
เออ
อ้าว
พอเก่งพอได้อยู่อ่ะ
ไม่ธรรมดานะเป็นตัวเรือนจำนี่ก็เหมือน
อ่า
ตัวเรือนจำตัว
อ่าใช่
ตัวโรงเรียนนะเอา
เรือนจำ
เขาคัดมาแล้วเขาคัดมาแล้วคือเก่งที่สุดในเรือนจำแล้ว
ทำเป็นเล่นไปนะ เออ ใช่เรือนจำหนึ่งมันมีกี่คนนะอาจารย์มันมี
ใช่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 
มีหลายพัน
ทั้งหมดมัน
7-8 พัน
อยู่
7-8 พันคน
เป็นหมื่นเป็นหมื่น
ใช่หลายพัน
ติดหนึ่งในนั้น
หนึ่งในนั้น
เป็นตัวแทนเรือนจำอ่ะ
อืม
ใช่
ใช่
อ้าวโห
แล้วก็ไปแข่งระดับภาคระดับประเทศ
เข้าหลังเข้าหลังเข้าหลัง
อืม
ได้อันดับสี่
เดี๋ยวไป
อืมวันหลังแบกโต๊ะมาดีกว่า
ชอบเล่นนี้ด้วย
เอาโต๊ะมาด้วย
เออมาโต๊ะ
ฟิตเนส
ฟิตเนส
มวยค้านมวยหู
ได้หมด
แนวผมชอบเหมือนกัน
ได้หมดใช่
นี่เดี๋ยว
ใช่ใช่
ไปหาเอ็มคนตัวลายหน่อย
นะ
เอ็มคนตัวลาย
ไปไป
ไปที่ยิม
คุยกันอยู่คุยกันอยู่คุยกันอยู่
อ๋อนะ
ไปออกอาวุธใส่เอ็มหน่อยนะ
ใช่
อืม
เอาละครับนะจบไปนะสำหรับกาลครั้งหนึ่งของเก่งลายพรางนะเป็นไงบ้างฮะสนุกสนานกันไปนะครับก็เหมือนเดิมเช่นเคยนะก็จะมีคำถามท้ายคลิปนะครับคำถามท้ายคลิปของ EP เก่งลายพรางนะก็ถามเลยนะเขาถามว่า เก่งลายพรางนะฮะก็มีชื่อแก๊งนะครับมีชื่อแก๊งของเขานะของเก่งลายพรางชื่อว่าแก๊งอะไรนะครับนะตอบมาเลยนะใต้เม้นต์นี้เลยนะฮะเม้นต์ของ EP เก่งลายพรางตอบมาเลยนะตอบกันมาเยอะๆแล้วเดี๋ยวทางเราจะจับฉลากนะครับว่าใครเป็นผู้โชคดีได้รับเสื้อแบบนี้นี่สวยๆจากรายการของเรานะครับผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใครให้ไปดูนะครับไปเราจะเฉลยกันในคลิปต่อไปนะครับนะแล้วคนที่ มีชื่อเป็นผู้ตอบถูกนะครับทัก inbox ทาง Facebook นี้เลยนะครับทักมาผมเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณครับ